นะเขาเรียกว่าต่างกรรม ต่างวาระ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องนักแสดงดาราดังขนาดไหน นะฮะถ้าเจอแบบนี้ที่ผ่านมาก็แม่ชะม้อยที่ผ่านมาก็เกนาที ก็โดนไปหลายร้อยปีเลยทีเดียวฮะบางคนก็โดนเป็นพันปี นะครับ คราวนี้ ดิไอคอน Group สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย ดิไอคอน Group นะฮะปรากฏว่าไม่ใช่เกิดเหตุเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ำมันก็ทรงตัวทองคำก็ปรับขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจากผลประกอบการของบริษัท ราคาน้ำมันทรงตัวระดับต่ำสุด ใน รอบเกือบสองสัปดาห์ หลังจากดิ่งลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวันก่อนหน้านี้คาดอุปสงค์อ่อนแอความกังวล ลดลงต่อความขัดแย้งในตะวันออกกลางส่วน Wall Street ฟื้นตัวนะครับได้แรงหนุนจากผลประกอบการของบริษัทขณะที่ทองคำตอนนี้ ก็จู่ๆก็ปิดบวกพุ่งขึ้นมาฮะในขณะที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับกล่าวอ้างพบ อาวุธล้ำสมัย ของรัสเซียในเลบานอน เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของฝรั่งเศสว่ากองทัพอิสราเอลพบอาวุธล้ำสมัยของรัสเซียระหว่างปฏิบัติการ ค้นฐานที่มั่นต่างๆของฮิชบอลเลาะห์ ทางใต้ของเลบานอน จากกรณีนี้อาจทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลาย ไปมากกว่าจินตนาการ เนทันยาฮูย้ำกับหนังสือพิมพ์เลอวิกาโรนะครับในการให้สัมภาษณ์ ภายใต้มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อปี สองพันหก มีเพียงแต่ทหารของเลบานอนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธบริเวณทางตอนใต้แม่น้ำ ลิตานีแม่น้ำสายหลักของประเทศ นะครับ ในขณะที่อินเดียก็เกิดเหตุการณ์อลหม่านเกิดขึ้นฮะมือดีก็ขู่ บึ้ม นะฮะเที่ยวบิน ทั้งหมดกว่าสิบเที่ยวได้รับผลกระทบถึงสี่สิบแปดชั่วโมงก่อความปั่นป่วนวุ่นวายดีเลย์เบี่ยงเส้นทาง เที่ยวบินของอินเดียอย่างน้อยหนึ่งร้อยเที่ยวได้รับคำขู่วางระเบิดแบบปลอมๆในรอบสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมา นำมาซึ่งปัญหาเดินทางล่าช้าเป็นเวลานานและหลายเที่ยวบินจำเป็นจะต้องมีการเบี่ยงเส้นทาง นะครับในขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูก็ เดือดด่ากลับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองนะครับหลังโดนทวงบุญคุณ ยู เอ็น เป็นผู้ก่อตั้งอิสราเอล เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเดือดดาลสุดขีดฮะตอบโต้กลับเอมานูเอลมาครองนะครับหลังไม่พอใจคำพูดของประธานาธิบดีของฝรั่งเศส ที่เตือนความทรงจำว่าการก่อตั้งประเทศอิสราเอล เป็นผลลัพธ์จากมติของสหประชาชาติ และเรียกร้องรัฐยิวปฏิบัติตามการตัดสินใจต่างๆของสหประชาชาติ ของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ศึกวาทกรรมรอบใหม่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางเหตุกระทบกระทั่ง ทหารอิสราเอลยิงใส่กองกำลังสันติภาพ ของ ยู เอ็น นะในเลบานอน นะครับถึงขั้นไม่เผาผีกันเลยทีเดียวฮะเกาหลีเหนือก็แก้รัฐธรรมนูญ ยกเกาหลีใต้เป็นรัฐศัตรู ปิดหนทางรวมชาติ เกาหลีเหนือประกาศให้เกาหลีใต้มีสถานะ เป็นรัฐศัตรูตามรายงานของสื่อโสมแดง ซึ่งถือเป็นการยืนยันไกลๆว่าสภาแห่งชาตินี้ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว เพื่อสอดคล้องกับนโยบายของผู้นำคิมจองอึนที่ได้ประกาศยกเลิกเป้าหมายรวมชาติ กับเกาหลีใต้ ก่อนหน้านี้ นะครับในขณะที่ลงมือเองเพนทากอนก็เสี่ยงเครื่องบินทิ้งระเบิด เอเลี่ยนสุดไฮเทค บี ยี่สิบสอง โจมตีฐานบังเกอร์เก็บอาวุธใต้ดินของฮูตี เยเมนนะฮะส่งสัญญาณไปให้กับทางอิหร่าน สำนักข่าว เอ พี กับเอเจนซี่รายงานว่าเพนทากอนนะครับส่งเครื่องบินลุกล้ำ นะฮะไปทิ้งระเบิดระยะไกล อเมริกัน บี ทู เมื่อช่วงเช้าตรู่วันพฤหัสที่ผ่านมาทำการโจมตีบังเกอร์อาวุธใต้ดินของกบฏฮูตีในเยเมน ส่งสัญญาณเตือนอิหร่าน เอ พี รายงานว่าสำนักข่าว ดาวเทียมเยเมนอัลจาซีรานะครับของกบฏฮูตีรายงานว่าการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นที่กรุงซานาที่อยู่ทางใต้การควบคุมของกบฏฮูตีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นอกจากนี้มีการรายงานการโจมตีเกิดขึ้นที่เมืองซาดาซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกบฏฮูตีอย่างไรก็ตามไม่มีรายงานประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น ลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็ ยอมรับว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด ระยะไกลแบบล่องหน บี ทู มีเป้าหมายโจมตีนะครับแหล่งข่าวจากอเมริกันเปิดเผยว่าการโจมตีช่วงเช้าตรู่ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ไปที่เป้าหมายบังเกอร์ใต้ดินของกบฏฮูตีสื่อ วอร์โซนของสหรัฐอเมริกายืนยันว่าเป็นที่รู้กันดีว่ากบฏฮูตีได้ขุดภูเขาเป็นบังเกอร์ที่มีความทันสมัยแต่ยังไม่ทันเท่ากับบังเกอร์ใต้ดินที่พบในประเทศอิหร่าน ในขณะที่เลบานอนก็โวยวาย นะครับ ยิวถล่มไม่เลือก ยิงโจมตีที่ทำการเทศบาลตายไปสิบหกนะรวมทั้งนายกเทศมนตรีด้วย กองกำลังอิสราเอลนะครับยิงโจมตีใส่อาคารที่ทำการเทศบาลแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเลบานอน ส่งผลทำให้นายกเทศมนตรี นะครับและอีกสิบห้าคนเสียชีวิตซึ่งเป็นการพุ่งเป้าหมายหน่วยงานของรัฐใน ของเลบานอนเป็นครั้งแรก ที่สุดนับตั้งแต่ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลเริ่มต้นขึ้น เจ้าที่เลบานอนออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บกว่าห้าสิบคนในเมืองนาบาติเยพร้อมชี้ว่านี่คือหลักฐานยืนยันว่าอิสราเอลไม่ได้มีเป้าหมายบดขยี้กลุ่มฮิชบอลเลาะห์ สมุนอิหร่านเท่านั้นแต่ยังมีเจตนาทำลายรัฐ เลบานอนด้วยนะครับอิสราเอลได้ออกคำเตือน ครั้งแรกเมื่อสามตุลาคมให้ประชาชนหลายหมื่นคนอพยพออกจาก นาปาติเย ซึ่งตอนนั้นนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองยืนยันกับรอยเตอร์ว่าเขาจะไม่ไปไหนนะฮะผู้สื่อข่าวในสหรัฐอเมริกาได้สอบถามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแมทธิวมิลเลอร์เกี่ยวกับปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลนะครับซึ่งโฆษกผู้นี้ก็เลี่ยงนะจะให้ความเห็นตรงๆแต่บอกว่าสหรัฐอเมริกาเข้าใจว่าฮิชบุลเลาะห์มีการใช้สถานที่ต่างๆเป็นฐานปฏิบัติการรวมทั้งพัก อาศัยของพลเรือนและอเมริกันสนับสนุนการโจมตีแบบจำกัด เพื่อเจาะจงไปที่นักรบกลุ่มนี้ นะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นปลาหมึกทะเลลึกนะหนึ่งร้อยเมตรโผล่ เมืองมนุษย์เกยตื้น หาดทรายที่สเปน ปลาหมึกยักษ์ที่พบได้เห็นยากนะฮะถูกพบเกยตื้น หาดเอลซาลอนทางตอนเหนือของสเปนเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่น สัตว์ทะเลน้ำลึกสายพันธุ์นี้นะฮะลักษณะคล้ายคราเคน อสุรกายใต้ทะเลในตำนานถูกพบเป็นครั้งแรกเมื่อราวหนึ่งทศวรรษก่อน และที่ผ่านมาพวกมันถูกพบในสภาพตายแล้วหรือมีชีวิตอยู่เพียงไม่กี่ตัว เท่านั้น นะครับ อีกเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องเจ้าที่ ไต้หวัน เจอจีนนะครับอาจเปลี่ยนการซ้อมรบเป็นการโจมตีแบบเต็มขั้น นะฮะในรูปแบบของสายฟ้าแลบ เจ้าที่ความมั่นคงระดับสูงของไต้หวันชี้จีนกำลังเสริมเขี้ยวเล็บ เพื่อเปลี่ยนการซ้อมรบเป็นการบุก โจมตีอย่างเต็มขั้นได้อย่างรวดเร็วข้อมูลดังกล่าวเป็นการประเมินของไทเปต่อยุทธศาสตร์ของจีนที่อยู่เบื้องหลังการซ้อมรบใหญ่รอบเกาะไต้หวันในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาจีนได้ประกาศซ้อมรบครั้งใหญ่เพื่อส่งสัญญาณเตือนไปถึงพวกที่ทำกิจกรรมแบ่งแยกดินแดน รวมถึงการตอบโต้คำแถลงของประธานาธิบดีไล่ชิงเด๋อนะครับเนื่องในวันชาติจีน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พยายามส่งสัญญาณในการแบ่งแยกดินแดน ในขณะที่พบ ก้อนน้ำมันดิบนะฮะกราดเกลื่อนหาดซิดนีย์เจ้าที่ห้ามคนลงเล่นน้ำหวั่นเป็นอันตราย ชายหาดหลายแห่งในซิดนีย์ของออสเตรเลียรวมถึงหาดบอนไดที่มีชื่อเสียงถูกสั่งปิดห้ามคนลงเล่นน้ำเป็นการชั่วคราว หลังพบก้อนน้ำมันดิบ จำนวนนับร้อยๆลูกนะฮะถูกกระแสน้ำพัดเกยขึ้นมาบนชายหาด นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยปรากฏว่า สื่อของกัมพูชานะครับได้มีการเปิดเผยว่า เรื่องของ ดิไอคอน ลามไปหลายชาติบอสดาราร่วมเดินสายโปรโมทยังต่างประเทศ สื่อพนมเปญได้ตีข่าวผู้เสียหายจากกรณี ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามถูกกล่าวหาว่า ดำเนินธุรกิจอาจเข้าข่ายหลอกลวงการลงทุนในลักษณะแชร์ลูกโซ่ทั้งในลาวกัมพูชาและพม่า ขณะที่ผู้หญิงไทยในญี่ปุ่นได้แจ้งผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าเธอก็ตกเป็นเหยื่อด้วยเช่นกัน นะครับ สงครามในอิสราเอลนะครับแล้วก็ที่ตอนนี้อิสราเอลกำลังทำการโจมตีเลบานอนอย่างหนัก นะครับแล้วก็ไปโจมตีเทศบาล นะครับทำให้นายกเทศมนตรีนั้นก็เสียชีวิตหลังจากที่นายกเทศมนตรีประกาศจะไม่ถอนตัวออกจากพื้นที่ที่อิสราเอล ได้มีการประกาศ ให้อพยพประชาชนออกไปจึงเป็นที่มาในการเข้าทำการโจมตีเทศบาลดังกล่าว นะครับสถานการณ์ดังกล่าวก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ใช้เครื่องบิน นะครับที่ส่งโดยเพนตากอนเข้าไปทำการโจมตีฐานที่มั่นของฮิชบอลเลาะห์โดยใช้ บี ยี่สิบสอง ในการโจมตีโดยตรงนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงทำให้ราคาทำคัญราคาทำ ทำให้ราคาทองคำนะตอนนี้ กลับพุ่งสูงขึ้น ประเด็น ดิไอคอน นะครับซึ่งตอนนี้ ไม่ใช่เฉพาะพบการกระทำความผิดในประเทศไทย นะเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวที่ใช้วิธีการสร้างกลุ่ม ขึ้นมาโดยการหาสมาชิกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย นะพบการกระทำความผิดลุกลามเพราะว่า The Boss ทั้งหลายนี่นะฮะเดินสายไปทั้ง ลาว กัมพูชาพม่า แล้วก็ญี่ปุ่น นะครับเพื่อสร้างเครือข่ายไปทั่วประเทศ นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้หากมีผู้เสียหายไปแจ้งความในท้องที่อื่นๆนะครับนั่นหมายความว่าก็จะมีความผิด นะพ้นโทษจากประเทศไทย ก็จะต้องถูกดำเนินคดีในต่างประเทศด้วย และคดีลักษณะเช่นนี้นะครับไม่ค่อยได้รับการประกันตัวศาลเห็นว่าเป็นคดีที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกระทำความผิดรุนแรง ยิ่งกว่าคดีฆ่าคนตายซะอีกนะเขาเรียกว่าต่างกรรม ต่างวาระ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องนักแสดงดาราดังขนาดไหน นะฮะถ้าเจอแบบนี้ที่ผ่านมาก็แม่ชะม้อยที่ผ่านมาก็เกนาที ก็โดนไปหลายร้อยปีเลยทีเดียวฮะบางคนก็โดนเป็นพันปี นะครับ คราวนี้ ดิไอคอน กรุ๊ป หนักฮะนอกจากในประเทศไทยเคสนี้เป็นเคสแรกที่กระจายไปในหลายประเทศในฝั่งของเอเชียด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผ่านจนผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น